สื่อมัลติมีเดียเป็นสื่อที่มีความสำคัญอย่างมากต่อสังคมปัจจุบัน โดยเฉพาะทางการศึกษา มีงานวิจัยไม่น้อย แสดงให้เห็นถึงประสิทธิผลของสื่อมัลติมีเดียว่า สามารถช่วยทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สื่อมัลติมีเดียที่เหมาะสมกับการศึกษามาก คือ สื่อมัลติมีเดียที่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนและตัวสื่อเพราะสื่อเหล่านี้จะช่วยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ลดปัญหาความแตกต่างทางศักยภาพของผู้เรียน ต้นทุนการผลิตไม่สูงนัก ง่ายต่อการรักษาและทำสำเนา เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา การสร้างสื่อมัลติมีเดียเพื่อการเรียนการสอนนั้น ความน่าเชื่อถือของข้อมูลเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญ ที่จะสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนศรัทธาเชื่อถือในสารที่ถูกส่งผ่านสื่อ โดยความศรัทธาจะเป็นบ่อเกิดของความภาคเพียร ความเพียรทำให้สติมั่นคง เมื่อสติมั่นคงก็ทำให้เกิดสมาธิ และเมื่อเกิดสมาธิย่อมเกิดปัญญาเห็นความจริงและเข้าใจตามจริง การสร้างความเชื่อถือศรัทธาที่มาจากใจ จึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการสื่อสาร ในการเรียนรู้ และในการสร้างปัญญา วัตถุประสงค์และวิธีการ การวิจัยครั้งนี้เป็นงานวิจัยเชิงทดลอง มีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบผลการเรียนรู้ผ่านสื่อมัลติมีเดีย
ชัดทั้งเบลอ หากเลือกค่า F สูงเช่น เอฟ
แบบมีปฏิสัมพันธ์ที่มีเทคนิคการบรรยายแบบปกติ
ยี่สิบสอง รูรับแสงจะแคบ ภาพที่ได้จะชัดลึก คือ คมชัดทั้งภาพจากระยะหน้าถึงระยะหลัง
กับสื่อมัลติมีเดียแบบมีปฏิสัมพันธ์ที่มีผู้เชี่ยวชาญบรรยาย
ในภาพถ่ายเส้นทแยง จะเป็นเส้นที่เหนี่ยวนำเส้นที่มีพลัง
แสงเนี่ยเป็นมันเป็นตัวที่ที่ทำให้ภาพเนี่ยดูมีมิติมีมีความน่าสนใจแล้วก็
กลุ่มตัวอย่างได้แก่ นักศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ นำมาสุ่มแยกเข้ากลุ่มทดลองเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละ สี่สิบ คน เนื้อหาคือเรื่องเทคนิคการถ่ายภาพบุคคลด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เครื่องมือในการวิจัยประกอบด้วย สื่อมัลติมีเดียแบบมีปฏิสัมพันธ์สองแบบที่มีความแตกต่างกันทางเทคนิคการบรรยาย แผ่น คิว อาร์ Code กล้องเว็บแคม คอมพิวเตอร์ และแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านต่างๆ เก็บข้อมูลโดยการทดสอบความรู้ของกลุ่มตัวอย่างก่อนการทดลอง จากนั้นอีกสองอาทิตย์ถัดมาจึงให้กลุ่มตัวอย่างทั้งสองกลุ่มเรียนรู้สื่อที่มีเทคนิคการบรรยายแตกต่างกัน แล้วทดสอบความรู้หลังการเรียนรู้ผ่านสื่อ แล้วนำข้อมูลที่ได้มาหาความรู้ที่เพิ่มขึ้น และวิเคราะห์ผลทางสถิติตามวัตถุประสงค์ ผลการวิจัย การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้พบว่าผลการเรียนรู้ด้านพุทธิพิสัยที่เพิ่มขึ้นของกลุ่มทดลองทั้งสองกลุ่มมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โดยกลุ่มที่เรียนรู้ผ่านสื่อมัลติมีเดียแบบมีปฏิสัมพันธ์แบบมีผู้เชี่ยวชาญบรรยายมีคะแนนด้านพุทธิพิสัยเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสามจุดหนึ่ง ซึ่งสูงกว่ากลุ่มที่เรียนรู้ผ่านสื่อมัลติมีเดียแบบมีปฏิสัมพันธ์แบบปกติที่มีคะแนนเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่ ทักษะพิสัยในขณะที่การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้พบว่าผลการเรียนรู้ด้านทักษะพิสัยที่เพิ่มขึ้นของกลุ่มทดลองทั้งสองกลุ่มมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โดยกลุ่มที่เรียนรู้ผ่านสื่อมัลติมีเดียแบบมีปฏิสัมพันธ์แบบมีผู้เชี่ยวชาญบรรยายมีคะแนนด้านทักษะพิสัยเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบหกจุดเก้า ซึ่งสูงกว่ากลุ่มที่เรียนรู้ผ่านสื่อมัลติมีเดียแบบมีปฏิสัมพันธ์แบบปกติที่มีคะแนนเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหก การเรียนรู้ด้านจิตพิสัยพบว่ากลุ่มตัวอย่างทั้งสองกลุ่มส่วนใหญ่มีจิตพิสัยเชิงบวกโดยหลังการเรียนรู้ผ่านสื่อมีการรับรู้ถึงความสวยงามของภาพถ่ายบุคคลเกิดแรงจูงใจอยากถ่ายภาพให้สวยมีความชื่นชอบและสนใจในเทคนิคการถ่ายภาพบุคคลมากขึ้นรับรู้ถึงประโยชน์ของการถ่ายภาพบุคคลที่สามารถนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพได้ส่วนด้านการตอบสนองนักศึกษาส่วนใหญ่มีความมั่นใจในการใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ และการถ่ายภาพบุคคลเพิ่มมากขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงความคิดที่เคยคิดว่าการถ่ายภาพเป็นเรื่องยากแต่แท้จริงแล้วทุกคนสามารถทำได้และด้านการสร้างคุณค่าพบว่ามีความรู้สึกอยากต่อยอดความรู้เรื่องการถ่ายภาพโดยจะฝึกฝนและหาความรู้เพิ่มเติมเจตคติของนักศึกษาต่อสื่อมัลติมีเดียแบบมีปฏิสัมพันธ์พบว่าสื่อทั้งสองแบบมีคุณภาพระดับดีถึงดีมากสมควรนำมาผลิตเป็นสื่อการเรียนการสอนยุคใหม่สื่อมัลติมีเดียแบบมีปฏิสัมพันธ์เป็นสื่อที่ผสมทั้งคำบรรยายตัวอักษรภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวแสงสีเสียงซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิผลในการเรียนรู้และสร้างความตื่นตาตื่นใจในการเรียนรู้ด้วยตนเองใช้เวลาเรียนและทบทวนไม่เกิน สามสิบ นาทีก็ทำให้ผลการเรียนด้านพุทธิพิสัยเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สามสิบแปดจุดสี่ คะแนนและด้านทักษะพิสัยเพิ่มขึ้นเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดหก คะแนนจากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และยิ่งเมื่อนำผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาเป็นผู้ส่งสารผ่านสื่อแล้ว ยิ่งเพิ่มศักยภาพของสื่อมัลติมีเดียแบบมีปฏิสัมพันธ์ให้ส่งพลังมากขึ้น โดยคะแนนพุทธิพิสัยเพิ่มสูงขึ้น สี่สิบสามจุดหนึ่ง คะแนน และด้านทักษะพิสัยเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบหกจุดเก้า คะแนน นักออกแบบสื่อจึงอาจนำผลการวิจัยไปช่วยในการพัฒนาสื่อมัลติมีเดียเพื่อการเรียนการสอนให้ดีกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบัน อันจะช่วยให้การเรียนรู้มีประสิทธิผลสูงขึ้น อาจารย์ผู้สอนสามารถนำสื่อมัลติมีเดียแบบมีปฏิสัมพันธ์มาประยุกต์เป็นสื่อประกอบการเรียนการสอน โดยใช้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยบรรยายประกอบ จะช่วยให้นักศึกษาเชื่อถือ ศรัทธา สนใจ เข้าใจทำได้มากขึ้น นักเรียนและนักศึกษาสามารถเรียนรู้ผ่านสื่อมัลติมีเดียด้วยตนเองตามศักยภาพ สามารถทบทวนบทเรียนกี่ครั้งก็ได้ ทั้งยังสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา อันเป็นปรัชญาของการเรียนการสอนยุคสังคมดิจิทัล อย่างไรก็ตาม การวิจัยครั้งนี้ก็ยังมีเรื่องที่สามารถพัฒนาได้อีกมาก เช่น การมีปฏิสัมพันธ์อย่างเต็มรูปแบบผ่าน iPad หรือเทคนิคการนำเสนอเป็นช่วงๆ หรือการนำเสนอซ้ำ จะทำให้การเรียนรู้เพิ่มขึ้นหรือไม่ หากการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด การวิจัยหาความรู้ใหม่ๆ ก็คงไม่มีการสิ้นสุดเช่นกัน